สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ดูสิครูนิ่มมีอะไรด้วย ใช่แล้วค่ะ มีร่มมาด้วย เอ๊ะทำไมถึงมีร่มมาล่ะ ก็เพราะว่าวันนี้ครูนิ่มจะพาเด็กๆมาทำโครงงานศิลปะ ฉีกปะกระดาษกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำร่มกันค่ะ เอ๊ะแต่เป็นร่มอะไรนั้นนะ มาดูกันค่ะ นี่เลย ร่มกันแดดที่ชายหาดนะคะ นี่วันนี้เราจะมาทำกันนะคะ มาดูกันนะว่าคราวที่แล้ว เราทำอะไรเสร็จไปแล้วบ้าง เอ๊ะ ก้อนเมฆเสร็จแล้ว พระอาทิตย์ก็เสร็จแล้วภูเขาท้องฟ้าเสร็จแล้ว น้ำทะเลเสร็จแล้ว พื้นดินจับต้นมะพร้าวเสร็จแล้ว วันนี้จะมาทำร่มชายหาดกันนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปทำกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูเลือกใช้กระดาษสีม่วงนะคะ เด็กๆก็มีเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเด็กๆอยากได้สีอื่นที่ยังเหลืออยู่ก็นำมาทำได้นะคะ มาค่ะ ขั้นตอนแรก ทากาวกันก่อนนะคะ ทากาวที่ ร่มชายหาดเลย ทาทั่วๆนะคะ นี่ทา ที่จับด้วย แล้วก็ เหมือนเดิมค่ะ ฉีกกระดาษเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ นี่แล้วก็ติดลงมา ค่อยๆทำนะคะเด็กๆไม่ต้องรีบค่ะ ถ้าเด็กๆรีบทำแล้วเดี๋ยวชิ้นงานของเรามันจะใหญ่เกินไปนะคะ แปะไปเรื่อยๆเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ เหลือที่จับนะคะ เด็กๆจะใช้สีอื่นก็ได้นะคะคุณครูเลือกสีแดงค่ะ สีที่มีเหลืออยู่นะคะ ฉีกชิ้นเล็กๆ แล้วก็ติดไปเลยค่ะอันนี้คุณครูทากาวไปแล้ว เสร็จแล้วค่ะ ค่ะเด็กๆ เสร็จแล้วนะคะ ร่มกันแดด ร่มชายหาด ได้ประมาณนี้นะคะเด็กๆ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวคราวหน้าจะมาทำอะไรอีกนั้น รอติดตามชมพร้อมกันนะคะเด็กๆ วันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย